96 พวกเราชาวยิวไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการพูดอ้อมค้อมหรอกครับ หรอกนะ คุณพูดมาเลยเถอะว่าจะให้ผมขอบคุณคุณยังไง ขอแค่เป็นสิ่งที่ผมทำได้ ไม่ว่าอะไรผมก็เต็มใจ ก็ได้ในเมื่อคุณจิตจริงใจอย่างนี้ผมจะปฏิเสธก็คงไม่สุภาพนะ ผมต้องการให้คุณถอนทุนออกจากคิงแลนด์และร่วมมือกับว่านเฉินเพื่อทำให้จอร์จพังพินาศ เอางั้นก็ได้ จอร์จเกลียดที่ผมชนะพนันได้เงินจากคาสิโน ต่อหน้าก็ไม่ได้อะไรแต่กลับยื่นมือขอตระกูลเสี่ยวมาฆ่าฉัน ผมน่ะเกลียดคนที่ต่ำทรามอย่างเขามากที่สุด ถ้าคุณคิดจะร่วมงานกับเขาต่อไปก็อย่ามากล่าวโทษที่ผมไม่เห็นคุณเป็นมิตรนะ ก็ได้ผมรับปากคุณ ผมก็ไม่อยากจะร่วมงานกับคนที่ใจแคบเท่ากระดูกดำและยังดูถูกคนชาวยิวอย่างพวกผม ผมจะถอนหุ้นและจะร่วมมือกับคุณเหอในการโจมตีเขาให้เขาได้รับผลกรรมที่ตัวเองได้ก่อไว้ เยี่ยมไปเลย ด้วยทุนของพวกเราทั้งสองตระกูลจะต้องล้มคินแลนด์ได้หมด และทำให้คาสิโนว่านเฉินได้ครอบครองทะเลทรายไข่มุกภายในปีเดียวอย่างที่หวังไว้ เย่จุน แกทำให้ผลงานชิ้นใหญ่อีกแล้วนะ แกได้ทำผลงานชิ้นใหญ่อีกแล้วนะ ฉันจะให้คนเตรียมงานเลี้ยงพวกเราสามคนมากินดื่มด้วยกันและอวยพรให้เราร่วมมือกันอย่างมีความสุข จำเป็นต้องดื่มกันอยู่แล้ว แต่คุณเย่เงื่อนไขที่ผมตกลงกับคุณไว้ สามารถขอร้องให้คุณตอบรับคำขอของผมอย่างหนึ่งได้ใช่ไหม คุณนี่เป็นนักธุรกิจที่ปราดเปรื่องจริงๆ ผมไม่เคยได้ยินว่าคนที่มากอบโกยแล้วยังกลับไปกลับมาอย่างนี้มาก่อน คุณเข้าใจผิดแล้ว ผมอยากจะเชิญคุณไปเป็นแขกของคฤหาสน์ที่เขาเฉินจินของผมลูกชายและภรรยาของเขาอยากจะขอบคุณคุณด้วยตนเองนะ งั้นเองเหรอ ได้ยินว่าคุณเย่มีลูกสาวที่น่ารักมากอยู่คนหนึ่ง คุณจะพาเธอไปเยี่ยมชมดิสนีย์แลนด์ที่เขาเฉินจินสักรอบก็ได้ ที่นั่นนับเป็นสวนสนุกในฝันของเด็กหลายคนเลยนะครับ ได้ครับผมจะไป แม่ขาหนวนๆเคยเห็นเขาลูกนี้มาก่อน พวกเราเคยมาที่นี่แล้วหรือเปล่าคะ เราเป็นแขกที่มาที่นี่เป็นครั้งแรกจ้ะ แต่แม่รู้สึกคุ้นเคยกับที่นี่มากเลยเหมือนกัน คุณอาจจะเคยเห็นในโทรทัศน์ก็ได้ครับ คุณท่านเป็นผู้ลงทุนของดิสนีย์แลนด์ กับมีภาพยนตร์หลายเรื่องที่เลือกที่นี่มาเป็นฉากในการถ่ายทำหนังครับ ไม่น่าละวิวที่นี่สวยขนาดนี้ ถ้าไม่ถูกเอามาเป็นฉากประกอบในหนังก็คงน่าเสียดายแย่ คุณสิงเกอดูนั่นสิ คนเมื่อกี้ก็คือวิลสมิธที่เป็นซุปตาร์จอเงินใช่ไหมคะ อย่าตกใจเดลิสอย่างนี้สิ คนอื่นจะขำเอานะ ไม่หรอกครับ นี่นะเป็นเรื่องปกติครับภูเขาทั้งแถบที่นี่เป็นทรัพย์สมบัติของตระกูลลาวาทั้งหมดครับ บาร์และบ้านพักตากอากาศที่นี่ที่อยู่ในด้านบนก็เป็นแหล่งนัดพบยอดวิวยอดนิยมของคนดังเลยนะครับ มีคนมากมายที่ขับรถมาหลายชั่วโมงเพื่อมาวิ่งที่นี่ ก็เพื่อที่จะได้พบปะกับเหล่าดาราที่นี่แหละครับ จอห์นนี่เดปนี่นา พ่อไอดอลพ่อเทพบุตรสรังเฮโย นายก็น่าจะเข้าใจว่าบางทีแฟนคลับก็ควบคุมสติตัวเองไม่ได้ ที่แท้เธอก็เป็นพวกบ้าดาราสินะ ทำไมถึงเหรอ เพราะเขาน่าหล่อกว่านายนั่นละความจริงฮะ แต่ในด้านมาดเท่ดูดี ไม่มีใครเทียบเท่ากับนายเลยนะ นายดีที่สุดแล้ว ถึงแล้วครับ ขอเชิญทุกท่านตามผมมาครับ เป็นครอบครัวที่ใหญ่จริงๆ คุณเย่ คุณนายเย่ยินดีต้อนรับครับ ผมจะแนะนำสมาชิกในบ้านของผมนะครับ นี่คือภรรยาของผม เอสลาวา ลูกชายของผม และภรรยาของเขา ทางนั้นคือลูกสาวของผมสองคนกับลูกเขย เด็กๆ6คนนี่คือหลานชายหลานสาวของผมเองครับ คุณเย่ เอนิยา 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 เป็นลูกสาวที่ผมรักมากที่สุด เขาถูกไอ้ชั่วเสี่ยวเฉินเปานั่นฆาตกรรม ผมกลับไม่ได้แก้แค้นเพราะว่าผลประโยชน์ของครอบครัว นี่เป็นความอัปยศอดสูที่สุดในชีวิตของผมเลยครับ คุณได้ฆ่าพวกตระกูลเสี่ยวและแก้แค้นให้กับพวกเรา พระคุณในครั้งนี้ตระกูลลาวาจะจดจำไว้ตลอดไปครับ ตั้งแต่ที่เอนิยาจากไปหัวใจของฉันก็ได้ตายตามไปแล้ว ตามไปด้วย ฉันใช้ชีวิตอยู่มาได้เพราะความแค้นและเกลียดชังมาจนถึงตอนนี้ ฉันบอกกับตัวเองไว้ว่าจะต้องได้เห็นคนที่ล้างบางตระกูลเสี่ยวให้ได้ ขอบคุณนะคะคุณเย่ เอนิยาที่อยู่บนสวรรค์จะต้องปกป้องคุ้มครองคุณและครอบครัวของคุณอย่างแน่นอนค่ะ สองพี่น้องตระกูลเสี่ยวได้ทำความผิดร้ายแรงที่สมควรแก่ความตายครับ อีกอย่างที่ผมจัดการพวกเขาก็เป็นความไม่พอใจส่วนตัวก่อนหน้านี้ ผมไม่รู้เรื่องราวของคุณกับพวกเขาด้วยซ้ำ ดังนั้นแล้วไม่ต้องถือว่าเป็นพระคุณอะไรหรอกครับ โค้งคำนับ ไม่ว่าอย่างไรคุณก็เป็นผู้ที่มีพระคุณของครอบครัวของเราได้โปรดรับความขอบคุณที่จริงใจจากพ่อคนนี้ด้วยครับ ตอนที่ 90 เชิญนั่งก่อนครับ พวกเราชาวยูจะไม่คุยเรื่องเศร้าสลดกันบนโต๊ะอาหารนะครับ นี่ลูกสาวของคุณหรือคะ ค่ะ นวลนวลสวัสดีทุกคนหน่อยสิจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคนหนูชื่อนวลนวล ปีนี้อายุ4 ขวบครึ่งแล้วค่ะ น่ารักจริงเลย มาหายายหน่อยสิจ๊ะ ดูเด็กคนนี้สิน่ารักน่าเอ็นดูเหลือเกิน ฉันตกหลุมรักเธอเข้าแล้วสิ เป็นนางฟ้าตัวน้อยที่น่ารักจริงๆ นวลนวลหนูชอบตากับยายไหมจ๊ะ พวกเราอยากจะรับหนูมาเป็นหลานสาว หนูเต็มใจจะเป็นหลานสาวของพวกเราไหม เต็มใจค่ะ คุณตาดูเหมือนคุณตาที่ขาย KFC เลย นวลนวลชอบกิน KFC ที่สุดเลยค่ะ ฮ่าฮ่าน่ารักจริงๆ ฉันอยู่มาจนอายุปูนนี้ เป็นครั้งแรกเลยที่มีคนเรียกฉันอย่างนี้ นวลนวล นี่เป็นของขวัญที่ตาอยากจะให้หนู ด้านบนเป็นตาสัญลักษณ์ประจำตระกูลลาวา มีเพียงคนที่มีสายเลือดโดยตรงที่มีเกียรติสูงที่สุดเท่านั้น ตั้งแต่นี้ไปเธอคือส่วนหนึ่งของครอบครัวฉันแล้วนะ ถ้าเกิดมีใครมารังแก ก็เท่ากับว่าเป็นศัตรูกับตระกูลลาวาด้วย คุณลาวา ของขวัญนี่มีค่ามากเกินไปพวกเรารับไว้ไม่ไหวหรอกครับ ต่อคุณแย่คุณไม่ต้องการคำขอบคุณของผม แต่ก็จะมาห้ามไม่ผมให้ของขวัญหลานสาวผมไม่ได้นะครับ แต่ว่านายดูไม่ออกเหรอ เซลาวากำลังตอบแทนบุญคุณนายผ่านนวลนวลเขาก็ออกหน้าซะขนาดนี้ถ้าพวกเราไม่รับอีกก็จะทำให้เขาเสียหน้ามากนะ ยิ่งไปกว่านั้นมีคนร่ำรวยมาแบบนี้ มาเป็นบุญตาบุญกรรมของนวลนวลก็ถือว่าเป็นโชคดีแล้วนะ ขอบคุณสำหรับความจริงใจของคุณนาวานะคะ พวกเราจะปฏิเสธก็น่าเกลียด นวลนวลยังไม่รีบขอบคุณคุณตาเขาอีก ขอบคุณมากค่ะคุณตา ฮ่าฮ่าหลานสาวของฉันกลับมาแล้วล่ะ คุณเย่คุณนายเย่ นี่คือห้องของพวกคุณครับ ถ้ามีความต้องการอะไรเรียกผมได้ตลอดเลยนะครับ ค่ะขอบคุณค่ะ ทำไมถึงได้เป็นเตียงเดี่ยวล่ะ ห้องของเหยียนหลินอยู่ชั้นล่าง นวลนวลก็อยู่กับคุณนายลาวานี่คือ นี่คืนนี้ต้องมา พวกเราต้องอยู่กันตามลำพังเลยเหรอ เธอจะใช้ห้องน้ำไหม <laughs> ไม่ งั้นฉันอาบน้ำก่อนนะ อาบน้ำ ทำยังไงดี ทำยังไงนี่ต้องนอนเตียงเดียวกันจริงเหรอเนี่ย เรายังไม่ได้แต่งงานกันเลยนะ จะว่าไปลูกก็โตขนาดนั้นแล้ว เป็นสามีภรรยากันแท้ๆเรื่อง อย่างนี้คงไม่เป็นไรมั้ง แต่ว่าถ้าเขาทำยังไงดีเขา ยังเตรียมตัวไม่ พร้อมเลย เปิดออก มองไม่เห็น มองไม่เห็นฉัน มองไม่เห็นฉัน ทำไมถึงเงียบจังเลย ฉันจะรอจนกว่าเธอจะรักฉันและยอมรับฉันแล้วจริงๆฉันจะไม่บังคับขืนใจเธอหรอก ห้องของคุณนายลาวา ตอนที่ 98 อาจารย์สำเร็จแล้วค่ะ ในที่สุดฉันก็ฝึกลมปราณสำเร็จตอนนี้ฉันไม่ใช่วิญญาณอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้ฉันมีกายแท้แล้ว ไม่เร็วเลย เร็วกว่าที่ฉันคิดเอาไว้อีก อย่างนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเธอมีศักยภาพอยู่นะ ต้องมีศักยภาพมากสิ โกรธ จริงสิอาจารย์คะ คุณเคยพูดว่า ใช้พลังปราณได้ถึงจะใช้เวทได้ใช่ไหม รีบสอนฉันสิคะ ตอนนี้ฉันรู้สึกพลังล้นเหลือมากเลย แทบรอไม่ไหวที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่เพิ่มเติมแล้ว เพิ่งจะเริ่มเรียนก็คิดว่าเก่งแล้วเหรอ ตอนนี้เธออย่าได้มั่นใจเกินไป พลังของเธอยังไม่มั่นคงพอ ยัง จำเป็นต้องฝึกฝน ในบัวหยกก่อน ทำให้ได้ขั้นพื้นฐานก่อน แล้วค่อยว่ากัน เศร้า เอ้ย อ่ะ ว้าวสวยมากเลยให้ฉันเหรอ อาจารย์เนี่ย ฉันนึกว่าอาจารย์ตายด้านมาตลอดไม่นึกเลยว่าจะตาถึงในการเรื่องเครื่องประดับด้วยนั้นเนี่ย นี่คือปิ่นปักผมวิญญาณและกำไลหยกเป็นของเวทขั้นแรกไม่ใช่ของที่เอาไว้เสริมความงามของเธอนะ ปิ่นวิญญาณใช้จู่โจมส่วนกำไลหยกใช้ป้องกันตั้งรับ ระดับความสามารถในตอนนี้ของเธอยังไม่พอรอให้พลังของเธอมีมากขึ้นอีกขั้นก่อน แล้วฉันค่อยสอนการใช้ของเวทชิ้นใหม่ให้เธอดึงออก ลองหน่อยสิ เกิดอะไรขึ้น นั่นมันอะไรลอยมาน่ะ เอ๊ะ แย่ไปเลย ดีจังเลยในที่สุดฉันก็มีของเวทแล้ว ในที่สุดฉันก็ไม่ใช่ของไร้ประโยชน์แล้ว ขอบคุณนะคะอาจารย์ รักอาจารย์ที่สุดเลย ประสบให้มันน้อยๆหน่อย ไปตั้งใจฝึกฝนซะเถอะ ถ้าฉันรู้ว่าเธอแอบอู้ไม่ยอมซ้อมฉันจะยึดของเวทคืนให้หมดเลย ค่ะฉันจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน วิ่งเล่น หนวนหนวนเป็นอะไรไป พวกเพื่อนๆเล่นกันอยู่ทางโน้น ทำไมลูกไม่ไปเล่นกับพวกเขา ทำไมลูกถึงดูไม่มีความสุขเลย เปล่าค่ะหนวนหนวนไม่ได้รู้สึกไม่มีความสุข นั่งลงหนวนหนวนก็แค่เห็นคุณยายกับพวกพี่สาวแล้วนึกได้ว่าคุณย่าไคลี่เคยเล่น พันเชือกกับหนวนหนวนอยู่บ่อยๆ หนวนหนวนคิดถึงเขา แม่คะหนวนหนวนไม่ได้เจอคุณย่าไคลี่นานแล้ว หนวนหนวนคิดถึงคุณย่าค่ะ อย่าร้องนะหนวนหนวน แม่จำได้ว่าคุณย่าไคลี่เคยบอกว่าบ้านเขาอยู่ไม่ไกล เอางี้ไหม แม่จะพาหนูไปเยี่ยมคุณย่าไคลี่ที่บ้าน ดีไหม จริงเหรอคะ ดีจังเลย เหม็นจังเลย แม่หนูกลัว หนวนหนวนไม่ต้องกลัวนะ ที่นี่ดูเหมือนจะเป็นถิ่นของพวกไร้บ้านคุณย่าไคลี่จะอยู่ในที่แบบนี้จริงเหรอ ที่อยู่ก็ไม่น่าจะผิดนะ ยายแก่ใกล้ตาย ปล่อยมือซะ ต้องการเงินถึงกับไม่หวงชีวิตแล้วหรือ จะเอาของอะไรในบ้านฉันไปก็ได้ แต่ขอละอย่าเอารูปในกรอบนี่ไปเลยนะ แกก็ไม่ดูเลยนะ ว่าในบ้านเก่าๆนี้ยังมีอะไรเหลืออยู่อีก มีแค่ไอ้นี่แหละที่ยังพอมีราคาบ้างพวกปล่อยมือนะ ถ้าไม่ปล่อยมือ ว่าฉันว่า ถือว่าฉันไม่เกรงใจไม่ได้แล้วนะ อย่าเลยนะนี่เป็นของที่สำคัญที่สุดของฉันขอร้องละอย่าเอารูปนี้ไปเลย ออกไปอ่ะนั่นคุณย่าไคลี่นี่นา